สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยชอบคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำกินไข่อย่างนี้ทุกวันอายุจะยืนยาวง่ายๆ แค่ 3 ขั้นตอนนะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ หลายคนนะครับชอบรับประทานไข่นะครับไม่ว่าจะเป็นไข่ต้มไข่เจียวไข่ดาวหรือว่านำไปทำเมนูอาหารต่างๆนะครับซึ่งต้องบอกว่าไข่เนี่ยนะครับเป็นโปรตีนชั้นดีเลยนะครับอุดมไปด้วยวิตามินและก็แร่ธาตุต่างๆ มากมายที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าถ้าเรารับประทานผิดวิธีอาจจะเกิดผลเสียต่อร่างกายของเราได้ ดังนั้นในคลิปนี้นะครับหมอหมีก็เลยจะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆนะครับในการรับประทานไข่อย่างไรนะครับให้ร่างกายของเราแข็งแรง มีสุขภาพที่ดี แล้วก็มีอายุที่ยืนยาวนะครับถ้าอยากรู้กันแล้วว่ามีเทคนิคอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยครับ ข้อที่ 1 เน้นกินไข่ต้มและไข่ตุ๋นนะครับไข่สามารถนำมาทำได้หลากหลายเมนูเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นต้มผัดแกงทอด ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าการที่เรานำมาประกอบอาหารที่แตกต่างกันเนี่ยนะครับก็จะให้พลังงานที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับเช่นไข่1ฟองนะครับเมื่อนำมาต้มเรารับประทานเป็นไข่ต้มนะครับจะให้พลังงานประมาณ 75 กิโลแคลอรี่ครับแต่ถ้าเรานำไปทำเป็นไข่ดาวนะครับเอามาทอดกรอบๆเลยเนี่ยนะครับเวลาเรารับประทานเข้าไปแล้วในไข่ดาว1ฟอง จะให้พลังงานประมาณ 125 กิโลแคลอรี่ครับแต่ยังไม่จบนะครับถ้าเรานำไปทำไข่เจียวนะครับหอมๆเลยนะครับรับประทานเข้าไปแล้วจะให้พลังงานกับเราประมาณ 250 กิโลแคลอรี่ดังนั้นจะเห็นได้เลยนะครับว่าไข่ดาวกับไข่เจียวเนี่ยให้พลังงานมากกว่าไข่ต้มประมาณ 2-3 เท่าเลยทีเดียวครับการที่เรารับประทานอาหารที่พลังงานสูงๆมากๆเนี่ยนะครับร่างกายเราใช้ไม่หมดไม่ได้ออกกำลังกาย พลังงานเหล่านั้นจะเปลี่ยนรูปนะครับกลายเป็นไขมันสะสมในร่างกายของเราก็จะทำให้เราอ้วนได้นะครับทำให้เกิดไขมันในเลือดสูงได้ เพราะฉะนั้นหมอแนะนำนะครับให้เน้นพวกไข่ต้มไข่ตุ๋นให้มากขึ้นนะครับเพราะว่าไข่ต้มกับไข่ตุ๋นเนี่ยให้พลังงานที่ต่ำนะครับก็จะช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรงแล้วก็ไม่อ้วนครับมีหลายคนสอบถามเข้ามานะครับว่าไข่ลวกเนี่ยเราสามารถรับประทานได้หรือเปล่าเพราะว่าพลังงานก็ต่ำเหมือนกันไม่น่าจะแตกต่างจากไข่ต้มนะครับหมอต้องบอกอย่างนี้นะครับพวกไข่ลวกเนี่ยครับก็จะมีเมือกอยู่นะครับเวลาเรารับประทานเข้าไปแล้วตัวเมือกเนี่ยนะครับจะลดการดูดซึมวิตามินบางตัวครับถ้าเรารับประทานเข้าไปมากๆแล้วร่างกายของเราอาจจะขาดวิตามินบางอย่างได้ และอีกอันหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับไข่ที่ลวกเนี่ยนะครับจะเป็นไข่ที่ไม่สุกอาจจะมีการปนเปื้อนพวกเชื้อโรคหรือว่าแบคทีเรียต่างๆ ได้ รับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยมีโอกาสทำให้เราเกิดอาการท้องเสียได้นะครับดังนั้นเนี่ยท่านแนะนำเลยครับรับประทานเป็นไข่ต้มก็จะดีกว่าครับข้อที่ 2 ปรุงให้น้อยจิ้มให้น้อยนะครับต้องยอมรับนะครับว่าการที่เรารับประทานไข่เพียวๆเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยอร่อยสักเท่าไหร่นะครับหลายคนเนี่ยนะครับก็จะหาสรรหาอะไรต่างๆ มาปรุงมาจิ้มนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำปลา ซีอิ๊วน้ำตาลโอ้โหใส่ลงไปเยอะมากเลยนะครับต้องบอกเลยว่าพวกเครื่องปรุงเหล่านี้นะครับมีเกลือโซเดียมที่สูงมากๆนะครับดังนั้นถ้าเรารับประทานเข้าไปมากๆแล้วก็จะทำให้ความดันโลหิตของเราสูงได้ทำให้ไตของเราทำงานหนักได้นะครับแล้วก็อาจจะทำให้ไตเสื่อมได้เร็วด้วยดังนั้นเนี่ยแนะนำครับว่าแม้ว่าเราจะรับประทานไข่นะครับแต่ถ้าเราปรุงเยอะๆจิ้มเยอะๆนะครับก็จะทำให้ร่างกายของเราไม่แข็งแรงเกิดโรคต่างๆตามมาได้นอกจากนี้นะครับพวกน้ำจิ้มต่างๆด้วยนะครับเช่นซอสมะเขือเทศซอสพริกนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดพวกนี้นะครับโอ้โหเยอะมากๆเลยพวกเกลือพวกน้ำตาลนะครับดังนั้นแนะนำว่าถ้าจะจิ้มจะปรุงปรุงน้อยๆจิ้มน้อยๆก็จะดีต่อสุขภาพมากกว่าไม่ใช่ไม่ให้จิ้มเลยนะครับเพราะว่าหมอก็จิ้มเหมือนกันแต่ก็จิ้มน้อยที่สุดครับข้อที่ 3 รับประทานไข่ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับข้อนี้เนี่ยหลายคนคอมเมนต์เข้ามาถามเยอะมากเลยนะครับว่าในแต่ละวันเราสามารถรับประทานไข่ได้กี่ฟองหมอคนนู้นบอกได้3ฟองหมอคนนี้บอกได้1ฟองโอ้โหงงไปหมดเลยนะครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าแต่ละคนเนี่ยนะครับก็จะแตกต่างกันไปครับด้วยปัจจัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกอายุความแข็งแรงนะครับโรคประจำตัวโรคเบาหวานโรคไขมันก็จะแตกต่างกันไปหมดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับแต่ละคนจะไม่เหมือนกันครับเรามาดูก่อนนะครับว่าส่วนประกอบของไข่เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็จะประกอบด้วยไข่ขาวเนี่ยประมาณ 70% ไข่แดงเนี่ยนะครับประมาณ 30% ซึ่งในไข่แดงจะมีไขมันแล้วก็คอเลสเตอรอลอยู่ครับไขมันในไข่แดงเนี่ยนะครับเป็นไขมันที่ดีเป็นคอเลสเตอรอลที่ดีดังนั้นเราสามารถรับประทานได้ทั้งไข่แดงไข่ขาวเลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ไม่ควรรับประทานมากจนเกินไปหลายคนดีใจนะครับหมอหมีบอกว่าไขมันในไข่แดงเนี่ยเป็นไขมันที่ดีก็รับประทานเยอะเลยแต่ละวันประมาณ8ฟอง9ฟอง10ฟองแบบนี้อันนี้ไม่ดีเหมือนกันครับแม้ว่าจะเป็นไขมันที่ดีแต่ถ้าเรารับประทานมากจนเกินไปก็จะทำให้ไขมันในเลือดสูงได้เช่นกันดังนั้นแนะนำให้รับประทานไม่มากจนเกินไปครับสำหรับคนที่แข็งแรงดีไม่ได้มีโรคประจำตัวต่างๆสามารถรับประทานไข่ได้ตามปกติเลยนะครับอาจจะวันหนึ่ง2ฟอง3ฟองแบบนี้ไม่มีปัญหาครับสำหรับคนที่เป็นโรคไขมันในเลือดสูงคอเลสเตอรอลในเลือดสูงต้องจำกัดปริมาณสักเล็กน้อยนะครับใครที่ LDL สูงมากๆครับ180 200 ขึ้นไปเนี่ยอาจจะต้องจำกัดปริมาณลงมาใน1สัปดาห์เนี่ยนะครับอาจจะรับประทานประมาณสัก3ฟองหรือว่า4ฟองครับสรุปนะครับกินไข่อย่างนี้ทุกวันอายุจะยืนยาวง่ายๆแค่3ขั้นตอนว่ามีอะไรบ้างนะครับข้อที่1ครับให้กินไข่ต้มแล้วก็ไข่ตุ๋นนะครับเพราะว่าการประกอบอาหารเนี่ยนะครับสำคัญกับไข่มากๆเลยนะครับจะให้พลังงานที่แตกต่างกันแนะนำให้รับประทานเป็นพวกไข่ต้มไข่ตุ๋นให้มากขึ้นเพราะว่าพลังงานต่ำก็จะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยไม่อ้วนนะครับแล้วก็ลดไขมันในเลือดของเราได้แล้วก็ให้หลีกเลี่ยงพวกไข่ลวกนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้เราท้องเสียได้ครับต่อมานะครับข้อที่2ครับให้ปรุงให้น้อยจิ้มให้น้อยลงนะครับพวกซีอิ๊วน้ำปลาพวกเกลือซอสมะเขือเทศซอสพริกเหล่านี้เกลือสูงมากๆนะครับรับประทานเข้าไปมากๆแล้วจะทำให้ไตของเราทำงานหนักได้ทำให้ไตเสื่อมได้ทำให้ความดันโลหิตของเราสูงได้ ดังนั้นปรุงได้จิ้มได้แต่ขอน้อยๆนะครับ ต่อมาข้อสุดท้ายข้อที่3ครับรับประทานไข่ในปริมาณที่เหมาะสม แต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปนะครับสำหรับคนที่แข็งแรงดีไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรนะครับวันหนึ่งอาจจะสัก2ฟอง3ฟองไม่มีปัญหาครับแต่สำหรับคนที่มีโรคไขมันในเลือดสูงต้องระมัดระวังเลยครับแนะนำว่าใน1สัปดาห์เนี่ยนะครับอาจจะรับประทานประมาณสัก3ฟองหรือว่า4ฟองไม่ให้เกินนี้ก็จะช่วยให้ไขมันในเลือดของเราไม่สูงนะครับแนะนำเลยครับลองนำไปปฏิบัติกันดูนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบในการรับประทานไข่ก็จะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะครับมีสุขภาพที่ดีแล้วก็มีอายุที่ยืนยาวครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้แล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย